เป็นธรรมดาที่มนุษย์จะเลือกเกิดไม่ได้ บางคนเกิดมาบนฐานะอุดมสมบูรณ์ ในขณะที่บางคนขาดแคลน แต่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาอย่างแน่นอนที่คนคนหนึ่งจะสามารถเปลี่ยนฐานะจากชนชั้นล่างเป็นชนชั้นกลาง หรือคนมีฐานะมั่งคั่งได้ อะไรคือวิธีที่ทำให้ฐานะของคนคนหนึ่งเพิ่มขึ้นจนสุขสบาย ถ้าเป็นโลกสมัยก่อนจะระบุชัดเจนเลยว่าโรงเรียน ซึ่งถ้าเป็นโลกในสมัยยุคอุตสาหกรรมแล้วล่ะก็โรงเรียนคือคำตอบที่ใช่ แต่จะสังเกตได้ว่าคนยุคสมัยก่อนกว่าจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ พวกเขาต้องผ่านการเรียนรู้อย่างหนัก ใช้เวลานาน เรียกได้ว่าสร้างเนื้อสร้างตัวในวัยหนุ่ม กว่าจะตั้งตัวได้ก็แก่ แถมยังต้องใช้เงินทุนมหาศาลในการสร้างเนื้อสร้างตัว ซึ่งมันผิดกับคอนเซปต์การสร้างเนื้อสร้างตัวในโลกยุคดิจิตอล ในโลกยุคปัจจุบัน มนุษย์เราสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้เร็วยิ่งขึ้น บางคนใช้เวลาไม่ถึง 10 ปีก็สามารถตั้งตัวจนมั่นคงได้แล้ว ไม่ใช่เพราะมีทรัพยากรที่มากขึ้น หรือมีเทคโนโลยีที่พัฒนามากยิ่งขึ้น แต่เป็นการเรียนรู้รูปแบบใหม่ที่ทำให้คนยุคนี้โฟกัสสิ่งที่ใช่ได้มากยิ่งขึ้น เร็วยิ่งขึ้นทรงพลังมากยิ่งขึ้น เราลองมาเปรียบเทียบวิธีการสร้างเนื้อสร้างตัวระหว่างโลกสมัยก่อนกับสมัยนี้ดูนะครับ สมัยก่อนเนี่ยต้องเริ่มจากโรงเรียนทำงาน หาโอกาส ศึกษา หาความรู้ รวบรวมทีมและผู้เชี่ยวชาญ หาเงินทุน แล้วจึงเริ่มต้นสร้างธุรกิจ แต่ยุคสมัยนี้เปลี่ยนไป ขอเพียงคนคนหนึ่งหาโอกาสและตลาดให้เจอ ความรู้เงินทุน หรือแม้กระทั่งเทคโนโลยี เราสามารถหามันระหว่างทางในการสร้างรายได้ได้เลย วิธีการสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อเปลี่ยนฐานะในโลกยุคนี้ จึงไม่ใช่การไปโรงเรียน เรียนให้ได้เกรดสูงๆทำงานในองค์กรที่มั่นคง เก็บเงิน 30 ปี แล้วค่อยยกระดับฐานะ แต่เป็นศึกษาวิธีการทำเงินหลากหลายรูปแบบให้มากที่สุด หาโอกาสทำเงินจากรูปแบบการทำเงินอันหลากหลายที่มีเป็นหมื่นเป็นแสนวิธีบนโลก เมื่อเจอโอกาสนั้นแล้ว คุณจะสามารถตอบตัวเองได้ว่าคุณจะต้องทำอะไร ไม่ต้องทำอะไร ควรศึกษาอะไร และไม่ควรเสียเวลาศึกษาอะไร อย่างในกรณีของผม ผมเห็นโอกาสจากตลาดคอนเทนต์ และเล็งเห็นว่าโลกในอีก 3-5 ปี ตลาดคอนเทนต์จะต้องโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง นั่นทำให้ผมศึกษาเรื่องการทำ Website marketing ออนไลน์ การเขียน การพากย์เสียง การตัดต่อวิดีโอ การทำภาพกราฟิก ผมไม่ต้องเสียเวลาไปเรียนคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เกษตรศาสตร์ ภาษาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ หรือวิชาที่ผมเกลียดสุดๆ อย่างกระบี่กระบองศาสตร์เพื่อเอามาทำมาหากิน พอผมทำสำเร็จ ผมก็แค่สร้างทีม และทำซ้ำในสิ่งที่ผมทำได้ จนกลายเป็นธุรกิจที่ 2 ธุรกิจที่ 3 โดยใช้องค์ความรู้ชุดเดียวกัน มีรายได้หลากหลายทางเพราะคำว่าโอกาสและการขวนขวายหาความรู้ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมหลายคนสามารถอัปเกรดฐานะของตัวเองให้ขึ้นมาเป็นชนชั้นกลางได้ เพราะพวกเขาไม่ได้ทุ่มเทเวลาไปกับการสะสมความรู้ก่อน แต่เป็นการทุ่มเทเวลาเพื่อมองหาโอกาสก่อน แล้วค่อยศึกษานั่นเอง นั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ทักษะที่สำคัญที่สุดณเวลานี้ไม่ใช่ความรู้ แต่เป็นการคาดการณ์อนาคตว่าโลกกำลังจะหมุนไปในทิศทางไหน อะไรคือตลาดในอนาคตที่คุณคิดว่ามันคือโอกาสในการสร้างเนื้อสร้างตัว เหมือนกับ 6 ปีที่แล้วที่มีคนกลุ่มหนึ่งเล็งเห็นว่าคริปโตเคอเรนซีจะต้องมาแน่ๆ พวกเขาเลยขุดหลุมปลูกต้นไม้มาซะตั้งแต่เนิ่นๆ และผลลัพธ์ที่ได้นั้นก็ทำให้บางคนสามารถพลิกชีวิตตัวเองเป็นมหาเศรษฐีได้เลย ในโลกยุคนี้ใครมองอนาคตออกแล้วลงมือทำคือผู้ชนะ ตอนนี้ผมปักใจเชื่อว่าอาชีพที่ผมทำอย่างคอนเทนต์จะยังคงอยู่ต่อไปอีกน้อยๆ 3-5 ปี และคอนเทนต์แนวสร้างเนื้อสร้างตัวนี่แหละ คือสิ่งที่คนไทยต้องการ ในประเทศที่เจริญแล้วมีคนทำคอนเทนต์สายการศึกษาจนร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีมากมาย เช่นกัน ผมคิดว่าประเทศไทยในอนาคตอันใกล้คอนเทนต์สายการศึกษาจะต้องเติบโตขึ้นไปอีก และถ้าคุณคิดเหมือนผมว่าตลาดคอนเทนต์ยังสามารถเติบโตได้ และบังเอิญคุณเห็นโอกาสอะไรบางอย่าง เห็นความต้องการของตลาดที่ยังไม่มีใครตอบสนองได้ ผมคิดว่ามันก็ไม่เสียหาย ถ้าคุณจะลองเชื่อเหมือนกับผม ว่าอนาคตคนไทยจะเสพคอนเทนต์สายความรู้กันมากยิ่งขึ้น และนั่นอาจจะเป็นโอกาสในการสร้างเนื้อสร้างตัวของคุณเช่นกันครับ แน่นอนการสร้างคอนเทนต์เพื่อทำมาหากิน การมีอุปกรณ์ที่ดีย่อมทำให้คุณสามารถสร้างคอนเทนต์ได้ดียิ่งขึ้นเช่นกัน ถ้าคุณยังไม่มีและอยากซื้อเครื่องมือสร้างคอนเทนต์ ผมขอแนะนำ Acer Swift SF 51455TA 519K Swift 5 เพรียวบาง น้ำหนักเบา และคุณภาพเยี่ยมน่าสัมผัส ความสามารถในการพกพาที่ดูดีอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน โดยเฉพาะกับระบบประมวลผล Intel Evo Platform Intel Core i5 1135G7 Processor แพลตฟอร์มสุดล้ำที่ช่วยคุณทำงานอย่างไหลลื่น ตอบสนองการทำงานแบบ multitask ได้อย่างรวดเร็ว แรม 16 กิก และกราฟิก Intel Iris Xe ที่ประหยัดไฟ และได้ภาพที่สวยสมจริง Acer Swift 5 เครื่องนี้ ความพรีเมียมที่มาพร้อมกับน้ำหนักเบาสุดขีด Swift 5 ได้รับการออกแบบด้วยโลหะอย่างมีสไตล์ ที่มาพร้อมความสะดวกในการพกพา และบางเพียง 14.95 มิลลิเมตร นี่คือความพรีเมียมที่แท้จริง ด้วยคุณสมบัติการขจัดเสียงรบกวนและ Wi-Fi 6 ที่ดีกว่าเดิม การประชุมทางโทรศัพท์จากที่บ้านจึงราบรื่นยิ่งขึ้น และด้วย Thunderbolt 4 พอร์ตครอบจักรวาลมาพร้อมแบนด์วิดต์ถึง 40 กิกะบิตต่อวินาที สามารถถ่ายโอนข้อมูลความเร็วสูง ส่งสัญญาณวิดีโอและสามารถจ่ายไฟไปยังอุปกรณ์ที่รองรับไปพร้อมกันแค่สายเพียงเส้นเดียว ที่ทำให้ Swift 5 สามารถรองรับการใช้งานแบบ multitask และอื่นๆได้ Acer Swift 5 เครื่องนี้ราคาเพียง 33,990 บาทเท่านั้น สนใจสั่งซื้อได้ที่ www.itcityonline.com หรือ IT City ทุกสาขาได้เลยครับ เมื่อมองเห็นโอกาสแล้ว อย่าลืมลงมือทำเพื่อไล่ล่าความฝันของตัวเองให้เป็นจริงด้วยนะครับ